แม่อุ้มกันเหรอพี่น้องแม่เอาแม่คือเป็นจังซี่
ยายกับหลานจะสิล้มทับกันพี่น้องเอ้ย
เอาหมู่บ้านนี่ยังว่าละตั้งไป
เอาเลยจ้ะ
อยากให้เห็นท่าเพิ่นอุ้มเพิ่นเลยว่าแม่เอามันนี่คือจอยคักแต่แม่
ก็
โอ้มันก็นั่งบ่อยู่นะแม่สิบ่ได้เอาไม้ค้ำไว้ติน้องแทรกเตอร์
เอาก็ว่าอยู่โอ้ยแม่อ่อนไปหนาเนาะแม่
เขาติว่าแม่
แม่น
เขาติว่าอ่อนไปหนาแม่นบ่แม่
แม่น
ปล่อยไป
แม
ได้บ่ลูก
่บัดนี้พร้อมก็เขา
มันคือบ่อยู่
มันคือบ่อยู่
คือบ่อยู่บัดนี้อ้าว
บ่อยู่นี่ต้องหาแนวค้ำ
นางบ่อยู่
อยู่ดอกลูกอยู่ดันเอาข้าวเดียว
นั่งบ่อยู่แล้วเพิ่นพร้อมนะ ส่วนมากนั่งบ่ได้โดนต้องนอนแม่นบ่แม่
มื้อนี้ละนอนดูอยู่มื้อนี้
ใส่ใบพายขี้เดียวจากพ่อในจังอัน
ไปเดียว
อยากอันนี้ไป
มาพอเพิ่นอุ้มกันพอดี
เอาละแป้ง อีกพื้นหนึ่งบาคิเดียวพื้น
โอ้ ย ยังไงก็ได้มาหากันเฮาเนาะ FC ฝากค่าขนมมาให้น้องแทรกเตอร์ก็เลยได้มาหาคือเก่า เด็กเพิ่นก็บอกแต่26 27อยู่นี่ล่ะพี่น้อง บ่ถูกดอกถูกตัวเดียวเขาเจ้าบ่จ่ายมันออก77
เอามันแม่นเด้อหวนเด้อครับเด้อ ไอเอฟซีมีเฮเด้อ
อ้ายเพิ่นมาบอกยาย
อืม
ยายเพิ่นซื้อบ่เป็น
เจ้าฟันติแม่
แม่น
บ่ คือบ่บอกพวกหนูฟัง
อัน โอ้ยจักแล้วเนาะ
เพิ่นมาบอกตัวใดแม่
บอก500แม่
บอก 500
บอกแห้งๆ แน่แม่บ่หูยิน
อืม
แม่ป้าเพิ่นซื้อกลับอันแม่เพิ่นซื้อแต่00
บอก
อืม
อันแม่ป้าเพิ่นว่าแม่คือซัวแท้แม่แม่
หา 00 ออกแล้ว
50 ตัวเนาะแฮงซื้อ 50ตัวเนาะ
คือซัวแท้
เนาะ 00 ออกแล้ว
00ออกไปแล้ว
เราเลยซื้อ5005เราได้ตัว50บาทป้า
แหม่ อ
อืม
เพิ่น
ื
ก็เลยซื้ออันสังฆทานนั่นใส่บาตรในร้านกรุงเทพ
ม
อืม
โอ้ยเนาะ อ้ายพี่ชายน้องแทรกเตอร์ตายเดือนที่แล้วเนาะ FC ฝากมาให้สบายคือนางไกลเถอะค่ะรู้สิยื้อถึงเถอะค่ะ นั่งใกล้ๆร้านแน่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง บอกเอาก็ได้
คุณ นาฏนภา300ป้าเดือน200ฝากมาให้ค่าขนมน้องแทรกเตอร์นะคะ ถึงมือแล้วนะคะ
สาธุ
เพิ่นว่าสงสารน้องเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงว่าซั่น
เจริญเจริญเด้ อ จี้ก็เลย
บางครั้งเพิ่นก็บ่ได้ถือนำดอกเพราะว่าเลขบ่เข้าแต่ว่าเพิ่นสงสาร เฮาก็มาเป็นสะพานบุญให้บ่แม่นว่าหาแต่เลขอย่างเดียวนะพี่น้อง
จ้า
คือว่าเมื่อยลงเมื่อยลงบ่ น้องแทรกเตอร์
บอกยายไม่รู้
เมื่อยบ่ลูก เมื่อย
ค่ะมันแห้งจอยนี่แล้ว
คุ้มกันอาบน้ำมื้อเช้าแล้วเพิ่นเลยเมื่อย
อายุ 15แล้วเด้อค่ะ
สระมื้อวานนี่สระหัวมื้อนี้อาบน้ำ
เป็นบ่าวแล้ว
อาบน้ำก็ถูบ่ได้โดนแล้วเก็บ
เออธรรมดาเลยแม่
เจ็บเจ็บ
ทั้งเก็บทั้งหนาว
นั่งแทบจะเอาหยังค้ำมันบ่แม่เพราะว่าจะล้มเนาะเพราะว่า
แม่นเราบ่คือเก่าแต่วันไปหนา
คือโรคพวกนี้มันสิแห้ง
กล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วอีกอย่างหนึ่งตัวเราผอมแล้วก็
แม่น
อืม
ซ้ำว่าเอาก็ซ้ำเฮาเอากระดูกนั่งไว้เนาะ
จ่อยอีหลีเด้ แม่นจ่อยคัก
ก็เลยจะล้ม
แย่เสียออกนี่มีแต่กระดูกโครงดากนี่เป็น
แต่ว่าเว้ารู้เรื่องทุกอย่างมันบ่แม่
ดูเราก็กินอยู่ กินได้หลายกับเพียงละกำเนื้อเฮาบ่สร้างอ่ะ
จ้า
มันก็แห้งไปของโดยงานของมันนั่นล่ะ
เพิ่นฝากเงินมาให้ค่าขนมแล้วบอกเลข FC เด้อลูกเด้อ
นี่ฝากเงินมาให้แล้วลูก
จะได้ฝากมาให้อีก
ไปซื้อขนมเด้อลูกเด้อ
ฝากเงินมาให้แล้ว
ไปซื้อขนมซื้อนม
อยากกินหยัง
กินแต่นมซื้อแต่นม
อยากกินแต่นม
ซื้อนมมันดีน่าให้ตลอด
งวดวันที่1มีนานี่สิออกตัวใดไทยหรือรัฐบาลรัฐบาลไทยหรือประเทศลาวลูกสิออกตัวใดเด้อ น้องแทรกเตอร์
บอกง่ายตลก บอกตัวใด ตรงเป๊ะเลยนะเทค
เอาเฮ่เลยนะ
อันนี้ว่าอาจารย์หน่อยนะลูก
เอาสามตัวตรงๆให้โลกลือให้คนไม่มีวันลืมเลยแม่ลูก
ตัวใด1 มิถุนาเดือนนี่ หอดเลย อะไรครับ ตัวใดสิมีเฮ่
ก็กินน้ำตาลละเอียดคอ
มาเดี๋ยวนี้เป็นบ่ยิ้มเนาะ เศร้าหนาวแล้วเนาะ อากาศร้อนแล้วบ่หนาวแล้ว
เจ้าว่า
เพิ่นกำลังคิดหาเลขได้เป็นที่
ต้องให้นนทิยาพี่ถาม
โอ้กินน้ำตาล
ออกตัวใดเนาะจังสิได้มาหากันอีกน้องแทรกเตอร์บอก FC นะลูกเร็ว
จัก
จักกันเนาะ
แม่ มึงนี่
<laughs> จักกะเจ็ดแล้ว <laughs> นี่เป็นเลขอีดอก
อย่าเพิ่งเว้าไปเว้าไปอย่าเพิ่ง
จักกะเจ็ด
สีข้อให้กะลอกอย่าเพิ่ง <coughs> เดี๋ยวเล่าก็บอก
อ่ะถามอีกรอบนึง
เดี๋ยวเล่าก็สิบอกของเล่าละ
ตัวใดเนาะตัวมันจะออกลูก
เดี๋ยวเล่าก็บอกเองแล้วเล่าก็บอก
ตัวมันจะออกเนาะลูกเนาะบ่เอาตัวจักได้ลูกเอาตัวที่มันจะออกตัวใด
ตัวสองติ
ตัวสอง อีกตัวนึงเลยลูกตัวเดียวซื้อบ่เป็น สองยังลูก
26
เนาะ
26
แหน่ได้พี่น้อง
มันสิออกอีหลีติฮะ มางวดใดคือบอกแต่ตัวนี้แท้
มีสามตัวบ่ลูก มีอีกตัวบ่
มีอยู่
ตัวใดลูก
จัก
มันมีอีกคู่หนึ่งบ่ลูก
อืม
ฮะ
อ่ะคิดก่อน
26หางเดียวนี่บ่ หางเดียวก็รวยได้บ่ลูก โอเคบ่
อืม
โอเค
จืดโอ้ยคนต้นทุนหน่อยคนก็มักตัวแล้วเนาะ
บนล่าง
บนล่างเลยพี่น้องเอ้ย
กลับด้วยเด้อ
เอา92
กัน92เนาะ29 ซื้อขึ้นซื้อลงเอาได้พี่น้องแนวทางของน้องแทรกเตอร์ถ้าไม่ไปรัฐบาลไทยก็ไปเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านไปกินตำไทยตำลาวนะคะ
เว้าน้อยๆ
ว่าหลาย เพิ่นจะนั่งบ่โดนเพิ่นสินอนติแม่
ก็นอน แต่ว่าเพิ่นนอนลุกแล้วล่ะแต่บัดนี้เพิ่นสิ
เพิ่นบอกตัว2ตัว6 พี่น้อง26กัน29บนล่างไปกลับด้วย
นั่ง ลาได้อีกจักครูบ่ลูก
พี่เจียนว่ากลับได้มั้ง
เอาอีกจักครูบ่ มันทยาถาม
สอง
เป็นยังไงล่ะ
กลับด้วย อันละแม่บายพ่อฝันเห็นอ้ายเพิ่นอีกบ่พี่ชายเพิ่นที่ตายได้เดือนนึงมาบอกแม่500แล้วงวดนี้บ่มาบ่แม่ หนูจะ
บ่ท่านได้ฝันอยู่
ถ้ามาหนูสิลงว่าอันนี้เลขน้องแทรกเตอร์อันนี้เลขแม่บายฝันสิค่ะลงในคลิปเดียวกัน
แม่น เดี๋ยว คันฝัน บัดรุ่นสิบอกอยู่
มาบอก500
เพิ่นมาอยู่นำอยู่นี่
ค่ะมันตัดซื้อเฮาจะตัดซื้อ 50กับ
ถือง่ายๆ 50
เนี่ยว่าแม่ปึก
00แม่บัดเอาแต่ 00
แม่นแม่เพิ่นเอาแตะหางมัน 00
โอ้ยแต่เป็นโนโนกีตัดทิมออก00นะ
00ออกแล้วเนาะ
เอาซื้อแต่ 50
เมื่อวานลูกสาวว่าแม่คือสัวแต่ซะเนาะ
แม่
แม่ก็
ใส่คำนั้น
บ่มีดวง
เป็น <laughs> เพิ่นก็เว้าหยอกนำนั่นล่ะแม่คือสัวแต่ว่า
ได้บ่แม่ ใส่คำนั้นได้ติเว้ากับแม่น่ะ แม่คือบ่กลับคือบ่เว้าจังซี่
โอ้ เป็นน้ำสิ้นเป็นน้ำสิ้นแม่
บุญมีแต่กำบังเนาะ
ดวงเนาะดวงบ่ทันได้ฮอด
แม่นเป็นน้ำสิ้นอยู่เด้
จ้ะแม่นอยู่
แม่นบางครั้งบอก
เพิ่นก็มาอยู่นำแม่อยู่
หึ
10 มื้อพุ่นเด้
ฮะ
เป็นกินน้ำ
อ๋อมาอยู่ในบ้านนี่บ่แม่
แม่นกินน้ำอันล้างหน้าศพ
อ๋อ อ๋อเพิ่นมาหาเลย
เลย แม่นวันนี้ได้อาทิตย์หนึ่งรอๆสิแม่นวันศีลใหญ่ เป็นงูน้อยงูเขียวขึ้นมา
อืม
แล้วกินเข้ามาอยู่ในเฮียนบัดนี้ ตอนบ่ายซ้ำนี่ล่ะเดี๋ยวน้องก็ไข้เลย
อืม
น้องไข้อยู่3 มื้อ ไปทอดบังสกุลให้แล้ว ปานปิดถิ่มน้องก็เศร้าไข้
น่าน
กินก็บ่มี
แต่ว่า บอกเลขก่อนจังถอดบังสกุลให้มันบ่โอ
แม่นแม่น
อายุบ่เท่าใด้แม่
ย
อายุเพิ่น18 ปี
สิบ่เหลือแต่อายุบ่ฮะ
ทอดบังสกุลให้หลังเลขออกบ่
แม่น อันไหน
แม่ทอดบังสกุลให้มื้อใด
ก่อนล่ะเนาะ
ก่อนเลขออก
ก่อนแม่น
ไว้งวดนี้เพิ่นสิมาติคันเพิ่นได้ส่วนบุญหรอ
ก็แล้วก่อน
เนาะแป้ง
เพิ่นบ่มานั่นล่ะยังว่าเพิ่นทีมอิดแต่เป็นคนดีแม่เพิ่นมาบ่ได้
จ้า
ยาบ่พามาบัดนี้เพิ่นไปจังซั่นแล้วเพิ่นมาได้มาอยู่แต่ในครัวกินนี่กินจิ๋ว
โอ้มาหาน้องมาหาน้อง
กินแม่นอยู่จัก 10มื้อนี่ล่ะ
แต่ว่าแต่ตอนเพิ่นนี่ได้ไปได้เพิ่นมาหาน้องอยู่บ่แต่สมัยตะกี้
มาเล่นหยอกกันอีกแอกอีแอกสิแม่นคืนฮอดยายกับหลานกับน้อง
อื ม อืม
เพิ่นเลยมาอยู่บัดนี้
พี่ชายน้องแทรกเตอร์อายุ18ปีนะคะเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงเหมือนกันตอนนี้เสียชีวิตได้เดือนกว่าแม่นบ่แม่เนาะ
สิแม่น แม่นเดือนกว่า
นะคะ มาเข้าฝันบอก 00บ๊ายบายก็บ่โทรให้หนูมาตั้งกล้องเนาะ
โอ้ยจักก็ย่านมันบ่แม่นย่านมันบ่
เอาผู้ใดสิรู้ว่าเลขออกตัวใดเนาะแป้ง
คิว ก็จังว่านั่นว่าสิบอกไอ้แป้งอยู่ไอ้แป้งนางสหการ
หนึ่ง
มันอยากขี่อยากย้อน
คือบ่บอกแน่หนูจะได้ตั้งกล้องอยู่เนาะจ้ะ
แป้งพี่ชายน้องแท็กเตอร์มาเข้าฝันยายเลขบอกเลขยายตายได้เดือนหนึงมาบอกเลขนี่มันแม่นแท้เด้แม่หายากเด้บัดนี้แป้จังไปทำบุญให้เพิ่นแล้วเพิ่นสิมาบ่บัดนี้
อยากขี่อยากย้อนแม่ก็ซื้อซื้อเด้ จังว่านั่น มาแล้วก็สิมาเล่นมาหยังไป
เนาะ
แต่จักกันนี่ก็บ่แน่คือกันเพิ่นมาอยู่นำหลายมื้อ
อื
เป็นงูน้อยแล้วกินนั่นเข้ามาในเรือน
ม
<laughs> คือนางบ่กักแต่บุนี้
ให้เท่านี้แม่นบ่บัดนี้ มีซ้ำนี้ได้เนาะ โอเค
อืมบ่อยากหนาแต่กิ๊ก
สรุปพี่น้องแนวทางของน้องแทรกเตอร์งวดวันที่1มีนาคม2568 26หางเดียวกัน29นะคะ
คือบอกตามเก่าแต่ลูกหลายออกแน่นะงวดสิมานี่
บนล่างกลับด้วยนะคะ
มันบอก72ก็มาออก337 377โอ้
บ่แน่ดอกเนาะ
ให้ FC โชคดีนำเด้อ
วันนี้
ออกยากมัน
ถ้าบ่ให้ FC โชคดียายบ่มาอีกเด้
ครับ
เฮกเตอร์ยายบ่มาเห็นหน้าเด้ <laughs> ชอบหยอกเพิ่น มาคือเก่าล่ะบ่ถิ่มบ่ปาเด้อ เราอาจจะมีบุญสัมพันธ์กันตั้งแต่ชาติปางก่อนชาตินี้ถึงได้มาเจอกัน โอเคเนาะให้ FC สวัสดีเนาะลุงเนาะ
ครับในตอนนี้ปากอยู่ก็ได้ลูก
ครับ <laughs> ครับ
เว้าก็เว้าค่อยๆ
ครับหน่อยๆพี่น้องคะ
ผู้อ้าย
เมื่อย
อ๋อมันเมื่อยมันเมื่อย
เมื่อย
เว้าบ่ได้
เลยเว้าหน่อยๆโอ้
มันเมื่อยเพิ่นว่า
มันเมื่อยมันเว้าบ่ได้ให้ FC โชคดีนำเด้
ผู้อ้ายมันก็เว้าค่อยๆเด้
อ
ครับ
ครับ
อืม
โอเค